ที่มีทรัพย์น้อยแต่ถวายสังฆทานได้
ว่า สมเด็จพระบรม
แต่สังฆทานนี้ไม่จำเป็นต้องไปเอาทุตละร้อยเราไม่มีทั้งร้อยกับเขานี่
ถึงสนามบินบันดาเสรี
เรามีแค่สองบาทสามบาทหรือห้าบาทหรือสิบบาท
รัฐมนตรีว่าการ
แล้วก็ใส่ซองเขียนหลังซองบอกนี่ถวายสังฆทาน
การต้อนรับ
ก็เป็นสังฆทาน
ทางนี้ในชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีและคณะ รวมทั้ง
หรือว่าถ้าไม่มีโอกาสมาที่นี่อยู่ที่บ้าน
รับเสด็จพระราชดำเนิน
สังเกตดูวัดไหนท่านฉันรวมกันตั้งแต่สี่องค์ขึ้นไปอันนี้เป็นคณะสงฆ์
ภัย ซึ่งเป็นการเยือนต่างประเทศครั้งแรก
สมมติว่าพระวัดนั้นมีสามสิบองค์
ได้ชวนหลีกภัยนายกรัฐมนตรีได้กล่าวแก่ผู้สื่อข่าวว่า
ไม่ได้ไปหวยนะเจ้าสงฆ์ไม่มาเป็นไร
เป็นการไปร่วม
<laughs> ข้าก็จะบอกไปแล้ว
พิเศษที่สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไน
ท่านมีสามสิบองค์แต่ฉันไม่ไม่รวมกัน
นายกรัฐมนตรี
มีอยู่วงหนึ่งฉันรวมกันตั้งแต่สี่องค์ขึ้นไป
นายกรัฐมนตรี
สี่องค์ก็ใช้ได้เป็นคณะสงฆ์
ทางไปร่วมพระราชพิธี
เราก็เอาของไม่ราคาไม่มาก
พระราชพิธี
อย่างข้าวสักถ้วยหนึ่ง
งานที่
กับข้าวจะไปอะไรก็ได้เป็นน้ำพริกน้ำปลาร้าน้ำปลา
ได้เชิญ
กะปิ กุ้งแห้งอะไรก็ใช้ได้ทั้งหมด
แล้วเรื่องนี้ท่านนายกอนันต์ได้
เอาไปถวายในวงนั้น
ท่านเรียนให้ท่านแจ้งให้
แล้วไม่ต้องบอกว่าเป็นสังฆทาน
จำเป็นต้องเดินทาง
ไม่ต้องไปว่าอิเมหิสกาเลไม่จำเป็นต้องว่านะ
ชาติ
เราส่งเข้าไปท่านรับเป็นสังฆทานทันที